สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราเจอกันเป็นวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะวันนี้นะคะเจอกันช่วงเช้าๆนะคะเจอกันแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยค่ะที่จะพาทุกท่านมารีวิวรถอีกแล้วนะสำหรับคันนี้นะคะวันนี้จะพาทุกท่านมารับชมกับคันนี้เลยนะคะ Spark สี่คูณสี่ สามจุดศูนย์ เกรด S นะคะ เกียร์ธรรมดานะคันนี้เป็นรถของพี่โด่งธนงศักดิ์ชาดุหัวหน้าช่างหัวหน้าผู้บริหารฝ่ายช่างศูนย์บริการของตัวเรานั่นเองนะคะวันนี้เลิกงามยามดีรอรับรถใหม่นะคะก่อนที่ พี่โด่งนะคะจะรับรถนะขออนุญาตเอารถคันนี้นะคะมาแชร์ให้ทุกท่านนะคะได้ไปรับชมกันว่าคันนี้นะคะของเราแต่งออฟโรดหล่อขนาดไหนนะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาค่าตัวนะเดิมๆก่อนที่จะยังไม่ได้แต่งอะไรนะอยู่ที่เจ็ดแสน สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะเอาซะลืมราคาเลยนะเจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพันบาทเดิมๆนะแต่งออฟโรดอะไรมาบ้างหล่อมากๆพร้อมจบพร้อมลุยเอาเข้าไร่เข้าสวนแบบออฟโรดมากๆเลยหล่อจริงจังมากเลยนะคะคันนี้โอเคเดี๋ยวพาท่านไปแต่รับชม detail รายละเอียดใกล้ๆนะคะพร้อมๆกันสำหรับท่านใดค่ะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่ค่ะตามลิงก์ข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะคะหรือ Facebook ส่วนตัวค่ะเซลล์ปีใหม่อีซูเพจอีซูเชียงราย by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะไปพูดนาสยาวไปแต่รับชมกับคันนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันเลยค่ะไปค่ะ คันนี้นะคะราคาค่าตัวที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะอ่าสำหรับ Spark สี่คูณสี่ สามจุดศูนย์ S Max Force ใหม่ล่าสุดกับสีเทาเอลบลูด้วยนะคันนี้ค่ะก่อนอื่นเรามาดู detail รายละเอียดในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเดิมๆจากศูนย์จากตัวโรงงานนะคะไฟหน้านะเป็นไฟหน้าแบบหลอด multi-reflector นะคะอ่าหลอดฮาโลเจนนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นเกรด S นะในส่วนของไฟตัดหมอกค่ะตัวนี้เรายังไม่มีมาให้นะคะแต่ลูกค้าสามารถใส่เพิ่มเติมได้นะคะอ่าแล้วก็ในส่วนของนะคะกระจังหน้ารุ่นนี้นะคะดีดีไซน์ three dimension นะคะมีลักษณะของการเล่นเฉดสีอยู่สามเฉดสีด้วยกันนะคะก็จะมีสีเทานะคะตัวนี้จะเป็นเทาด้านนะคะชิ้นงานที่เป็นเทาด้านก็จะเป็นสีดำที่เป็นดำเมทัลลิกนะแล้วก็ในส่วนของชิ้นงานตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะที่เป็นดำด้านมาพร้อมกับโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่ค่ะด้านล่างก็จะเป็นช่องระบายอากาศที่มีขนาดใหญ่นะคะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองตัวนี้นะคะพี่โด่งของเราค่ะก็ใส่เพิ่มเติมในส่วนของกันชนหน้านะคะ ออฟโรดนะเป็นแบบซีซีแบบนี้พร้อมลุยเอาเข้าไร่เข้าสวนนะคะโอ้หล่อมากนะคะคันนี้คันนี้ต้องบอกตรงๆว่าเป็นของน้องชายนะคะพี่โด่งของเราอีกทีหนึ่งค่ะอืม ใส่เพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของคิ้วล้อ หก นิ้วปักหมุดหล่อมากเลยค่ะทุกคน ตัวนี้ใส่ในส่วนของแม็กยางออฟโรดนะคะอ่าเป็นแม็กลายหยดน้ำนะ ยางแฮนด์กุ๊กนะคะ ซีรีส์ยางตัวนี้เป็นขอบเท่าไหร่เนี่ย สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะอืมในส่วนของอ่าซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้นะคะใส่เพิ่มเติมด้วยเนาะอืม ไฟเลี้ยวอยู่แก้มข้างซ้ายขวานะคะ กระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มือจับจะเป็นสีดำออกดำด้านใส่เพิ่มเติมเบ้ามือจับสีดำด้านแบบนี้นะคะ สติกเกอร์สี่คูณสี่ diff lock นะคะอ่าโดดเด่นเลยตัวนี้อ่า พี่โด่งของเราค่ะอ่า สั่งใส่เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมใส่ในส่วนของ มันในข้างแบบออฟโรดแบบตะแกรงด้วย ตัวนี้นะคะเราเสริมแหนบเข้าเพิ่มเติมอีกหนึ่งแผ่นนะเอาไว้ไปขนกาแฟนะคะ น้องชายพี่โด่งทำสวนกาแฟอยู่เนาะอืมขนได้แบบเน้นๆเลยนะคะ ช่วงล่างตัวนี้ใส่แหนบเพิ่มอีกหนึ่งแผ่นนั่นเองนะคะ แล้วก็โลโก้สัญลักษณ์สี่คูณสี่ diff lock ตัวนี้มาจากโรงงานค่ะ ไม่ได้แต่งนะ ไฟท้ายหลอด multi-reflector นะคะ โลโก้สัญลักษณ์ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Max Force ใหม่ล่าสุดค่ะ สติกเกอร์อยู่ด้านข้างนะคะ แล้วก็ตัวนี้ใส่กันชนท้ายแบบออฟโรดด้วย พร้อมลุยทั้งด้านหน้าด้านหลัง หัวเดี่ยวนะคะ เข้าไร่เข้าสวนขนชากาแฟสบายๆเลย แบบนี้หล่อมากๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดค่ะที่สนใจก็ทักสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ อยากแต่งแบบนี้อ่ะ request มาเลยแคปหน้าจอมาเลยนะคะ ทักหาเซลล์ปีใหม่ได้เลยนะคะอ่าไปดู detail ในส่วนของด้านในนิดนึงแล้วกันกับคันนี้โทษทีกุญแจหล่น รุ่นนี้นะคะกุญแจที่ได้จะเป็นกุญแจรีโมทแล้วนะสำหรับเกรด S ตัว สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เปิดมาด้านในนะคะคันนี้ก็ที่พักแขนนะคะ ก็จะเป็นแบบหุ้มด้วยผ้าปุ่มควบคุมต่างๆอ่าเป็นไฟฟ้ามาให้หมดแล้วนะคะ ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นไฟฟ้า ฟิล์มนะคะ ตัวนี้ติด สาม เอ็ม นะคะเซรามิกให้ก็ห้ามเลื่อนขึ้นลงเพิ่ง ติดไปเมื่อ สองสาม วันนะคะห้ามเลื่อนขึ้นลงเจ็ดวัน มาดูปุ่มนะคะ อันนี้ อันนี้นะคะปลดล็อกอันนี้ล็อก อันนี้นะคะ ป้องกันการเปิดประตูหรือเลื่อนกระจกขึ้นลงฝั่งผู้โดยสาร แล้วก็ปรับขึ้นลงไฟฟ้าได้เลยนะคะ อืม ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะคะพวงมาลัยรุ่นนี้จะเป็นแบบ dual tone นะคะหน้าจอ touch screen ขนาด แปด นิ้ว รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แอร์ manual สามจุดที่ทางลมแอร์พัดลมแอร์แล้วก็น้ำยาแอร์และถัดมาด้านล่างสุดนะคะ เป็นปุ่ม ปรับ tele command นะคะ ปรับระบบขับเคลื่อนสองล้อไปสี่ล้อความเร็วสูง หรือสี่ล้อความเร็วต่ำนะคะ หรือหมุนกลับมาได้อย่างง่ายดายนะ มาพร้อมกับ Luxury Mode นะคะ มีเพิ่มเติมมาเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่-ยี่สิบห้า ของเรานี่เอง แล้วก็มี diff lock นะคะ มั่นใจลุยได้ทุกสถานการณ์มี diff lock มาให้นะ เกียร์นะคะตัวรุ่นนี้นะคะ เป็นเกียร์หก speed นะคะ เวลาเข้าเกียร์ถอยนะคะ เอามือจับวงแหวนดึงขึ้น ดันไปด้านหน้านะคะ เข้าเกียร์ง่ายแม่นยำยิ่งขึ้นเนาะตัวนี้นะ เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะไวนิลนะคะทำความสะอาดง่ายเน้นเข้าไร่เข้าสวนเน้นใช้งานก็ต้องเป็นเบาะแบบนี้เลยทำความสะอาดง่ายค่ะทุกคน ด้านนี้ก็จะมีปุ่ม Regeneration นะคะเป็นปุ่ม Regen เครื่องยนต์มีในเครื่องยนต์ยูโรห้าอันนี้เป็นปุ่ม อี เอส ซี ที เอส ควบคุมการทรงตัวกัน ทรงตัวของตัวรถแล้วก็ ป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะก็เป็นปุ่มปิดนะคะทุกคนถ้าไม่กดปิดระบบนี้จะทำงานอยู่แล้วนะอืม โอเคไปดูเครื่องยนต์นิดนึงนะคะสำหรับรุ่นนี้ สามจุดศูนย์ Max Force เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ Max Force นะคะแรงม้าหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะคะอืมเป็นเครื่องยนต์ใหญ่ๆเน้นๆ ซีซีโตๆพร้อมเน้นพร้อมลุยนะคะสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ของเราค่ะอ่าฝาครอบ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์ค่ะเขาจะมีการจัดวางให้เยื้องหลังเผาหน้านิดนึงช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดค่ะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่ค่ะตามลิงก์ในล่างตัวลงนี้ได้เลยนะคะหรือ Facebook ส่วนตัวค่ะเซลล์ปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงราย by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะสู้ทุกคันดันทุกเคสเปย์ทุกเงื่อนไขมีบริการรับจองออนไลน์ค่ะลูกค้าโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านสัญญาอนุมัตินัดรับรถกันอีกทีหนึ่งให้เรื่องการออกรถอีซูซุป้ายแดงเป็นเรื่องง่ายๆลอง inbox หรือโทรเข้ามาสอบถามปีใหม่เพิ่มเติมได้ค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงค่ะบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ